เอาละครับคุณผู้ชมก็ขอต้อนรับนะครับเข้าสู่เกมเอาชีวิตรอดกับเกม Dead God Land และเกมนี้นะครับเราจะเอาชีวิตรอดจากซอมบี้ที่หิวโหย ยิงกันปับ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 เป็นไง หมวกเอสกิโมก็ยังแตกเลยนะ เฮ้ย เข้ามาพวกเองข้าจะยิงให้หมด นี่อันนี้น่าจะติดเชื้อนะเนี่ยดูจาก หน้าโอ้โหอันนี้เจสันหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห เกมนี้มีความหิวด้วยนะครับคือเราเนี่ยจะต้องทำการ ค้นหานะพวกวัตถุดิบแล้วก็ค้นหาทรัพยากรเพื่อนำมาครับ แล้วก็เอาชีวิตรอดนะครับบนโลกที่เต็มไปด้วยเหล่าซอมบี้นะ คือเอาง่ายๆอ่ะตอนนี้เราอยู่บนโลกที่เต็มไปด้วยซอมบี้ครับแล้วก็ โดนเผาด้วยมั้ยเนี่ยโดนเผาทั้งโดนเผาทั้งโดนเสียบ เฮ้ยอย่าบอกนะเราได้ขี่รถ หลังจากที่เราขี่รถออกมาแล้วนะครับเราก็มาพบกับสาวน้อย สุดกำยำนะโอ้โหมีกล้ามตรงท้องด้วยแล้วก็แปะจุกนิดหน่อย ก็แอบเซ็กซี่เบาๆนะบอกเลยนะครับว่างานนี้เนี่ย มี โอ้โหมีเสี่ยวกันแน่นอน นะ อันนี้ก็จะเป็นกระดานภารกิจ ของเรานะครับ แล้วก็เราจะต้องมาทำการค้นหาสิ่งของต่างๆ ก็จะมีเชือกก้อนหินแล้วก็ไม้ไผ่นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มคราฟของกันเลยดีกว่าครับเริ่มแรกเนี่ยเราก็จะคราฟเป็นตัวขวานหิน เอาไว้ทำการเจาะนะครับหรือว่าเอาไว้ทำการฟันพวกต้นไม้ต่างๆนะนี่ครับเราก็กดไปเลยจึก จึกเอ้า เรียบร้อยเรียบร้อยเราได้แล้วตอนนี้เราได้ต้นไม้มาได้ไม้มานะครับอันนี้ก็จะเป็น คุกกิ้งหรือทำอาหารนั่นเอง เรามีบ้านแล้วหรอโอ้โหมาถึงก็มีชนเผ่านะครับสร้างบ้านเอาไว้ให้เราแล้ว เราก็มาเก็บพวกไม้ไผ่ต่างๆแล้วก็มาทำการ เก็บไม้ครับ เฮ้ย เก็บหินแล้วก็เก็บไม้ ปับ ได้ XP ด้วยนะก็คือเราสามารถอัพเลเวลด้วยการ ฟันต้นไม้หรือว่าจามไม้ครับจุก จึก เอาแล้วคนเขาเมื่อกี้ไปไหนแล้วเนี่ยหาไม่เจอเดี๋ยวเราหาทางเข้าอ่ะนะครับหาไม่เจออย่าบอกนี่คือทางเข้าเฮ้ยมันแบบ ดูซอมซ่อไงไม่รู้นะ ค้นหานี้จะเป็นครัวครับ มีไม้อยู่3เราสามารถคราฟอาวุธคราฟเฟอร์นิเจอร์แล้วก็คราฟเป็นพวกไม้ต่างๆที่ตากไม้เป็นโต๊ะคราฟอะไรพวกนี้ครับ เราต้องหาเศษผ้า อันนี้จะเป็นการทำที่รองรับน้ำฝน คือง่ายครับเราต้องคราฟนะครับสิ่งของต่างๆที่เราเนี่ยจะใช้ในการเอาชีวิตรอดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส้ม มีไหมไม่มีเหรอ อ๋อ มันต้องเป็นเมล็ดนะครับโกโก้คั้นออกมาจากเป็นมะพร้าวก็เป็นน้ำมะพร้าวโกโก้โอ้โหรังสรรค์เมนูด้วยเชฟ คือเราก็เป็นเชฟในตัวได้นะเนี่ย รู้สึกว่าอันนี้จะเป็นต้นกล้วยครับ อันนี้ก็จะเป็น ต้นส้มนะครับ เก็บส้ม โอเค มีส้ม มีกล้วย มีเราสามารถดูจากแมปด้านบนได้ครับ มันจะมีบอกครับว่าแต่ละอันเนี่ยมันเป็นอะไร มีต้นไม้ มีกล้วย อยากได้มะพร้าวกับแอปเปิลนะมีไหมแอปเปิล อันนี้กล้วยครับ เราเก็บกล้วยกัน เราก็ทำการสำรวจไปเรื่อยๆครับ เพื่อค้นหาวัตถุดิบ มาประยุกต์ใช้ในการเอาชีวิตรอดหรือดำรง ชีพ โอ้โห อันนี้คือซากไม้ น่าจะเป็นบ้านเก่าที่ ชนเผ่าเมื่อก่อนเคยอยู่ครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยสาวน้อยชนเผ่าไม่รู้ไปไหนแล้วครับ อันนี้เราจะไปแมปต่อไปนะ และตอนนี้เนี่ยก็มีธีมคริสต์มาสนะ ใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปร่วมนะครับธีมคริสต์มาสได้ แต่ว่าเราจะต้องมีของที่โหดหน่อยอย่างเช่นปืน ที่อาจจะดูดีขึ้นมาหน่อยนะ แล้วอันนี้เราก็จะไปแมปต่อไปครับ เราสามารถใช้พลังงานฟรีได้นะตอนนี้ครับ นี่จะเป็นการวิ่งไป ปกติเดินเนี่ยมันจะมีระยะเวลาบอกอยู่นะ อาจจะใช้ระยะเวลาส่วนหนึ่งที่ต้องทำการเดินไป โดยที่ จะเสียพลังงานน้อยกว่านะครับ แต่ถ้าวิ่งเนี่ยตอนนี้ก็คือเป็นอีเวนต์ก็คือเราสามารถวิ่งฟรีได้ ดูหน้าเธอสิครับ เอ้ยดูหน้าเขาสิครับ เข้มซะเหลือเกิน ตอนนี้เราก็สลับเป็นปืนกับ เฮ้ย โอ้โห แมงมุมมาเลย แมงมุมมาเลย ใจเย็น เฮ้ย โอ้โห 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 เพียบเลยเว้ย เฮ้ย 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 โอ้โห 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 สู้ยากเหลือเกิน เราได้หินนะ คือแมมมอม เอ้ย แมมมอม แมมมุม ตุ้ย แมมมุม โอ้โห จระเข้ ในนี้รอบนี้เป็นไอ้เข้นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยว แล้วปืนผมอะ เมื่อกี้ยังอยู่เลย เฮ้ย เดี๋ยว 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 แป๊บนึงนะ จระเข้ พี่เคแป๊บนึง พี่เคแป๊บนึง มันอยากบวกเว้ย มันอยากบวก มันอยากบวก มา อยากบวก อยากบวกเหรอ ไอ้เค อยากบวก อยากบวกมาเลย พี่เคนะครับ เราก็ได้หนังจระเข้กับเนื้อจระเข้ไปรับประทานละ โอเค เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็ ค่อยๆเก็บวัตถุดิบไปเรื่อยๆ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราก็ขอเอามากินก่อนแล้วกัน มีกล้วยละ ก็กินกล้วย อย่างน้อยก็ประทังชีวิตไปได้อยู่นะ จริงๆเนื้อดิบก็กินได้นะแต่ว่ามันก็ไม่ดีต่อสุขภาพอะนะ โอเคเฮ้ยเนื้อตากเหรอเนื้อคนหรือเนื้อลิง เฮ้ยมีตัวอะไรมาใหม่เว้ยเฮ้ยโอ้โหจ้วงจ้วงเรียบร้อย อันนี้ไม่ drop อะไรนะโอ้โหไม่ drop อะไรนี่จบเลยนะบอกเฮ้ยโอ้โหฮิปโป นี่มันที่ไหนวะเนี่ย โหดเหี้ยมมากเฮ้ยเราเจอถ้ำตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในถ้ำแล้วนะ ในถ้ำเนี่ยน่าจะมีตัวอะไรที่แบบน่ากลัวเยอะนะหรือว่าอาจจะมีค้างคาวก็ได้นะครับ เอาละเรามาดูกันเฮ้ยมีคนด้วยเอ้ยไม่ใช่นี่มันซอมบี้นี่หว่า เอ้ยหรือคนวะเนี่ยซอมบี้โอ้โหหัวหลุดเลยขอโทษที รู้สึกว่า ตรงไกลๆเนี่ยมันจะมีคนอยู่นะครับเราต้องปลดล็อกกัน มีกล้วยแล้วนะครับของดีอ้าวเต็มอีก อาจจะต้องทิ้งตัวนี้ไปก่อนนะทิ้งไปก่อนไป กินก่อน ขอเชือกก่อน เชือกเราต้องใช้ โอ้ยซอมบี้เอาเมื่อกี้น่าจะคนนะอันนี้ซอมบี้ละ โอ้โหเจอของดีว่ะแต่ปลดล็อกไม่ได้อะเราต้องคราฟกระเป๋าก่อนอ่ะเสียดายอ่ะจริง เสียดายจริง ไหนขอดูการคราฟกระเป๋าก่อนนะ แต่ถ้าเกิดเราเนี่ยอยากจะซื้อแบบว่าไปแบบรวดเร็วเลยนะก็คืออัปเกรด ก็ให้ทำการเปย์นะครับมันก็มีราคาอยู่อันนี้400อันนี้150 บาทอันนี้เป็นราคาไทยด้วยครับแปลงไปแล้วไม่ต้องเป็น US แล้วก็จะมีเป็นพวกเหรียญต่างๆนะครับมีโดรนแล้วก็มีพวกวัตถุดิบต่างๆที่ เขาเนี่ยให้มาเราสามารถคราฟเป็นบ้านได้เลยนะตอนนี้มีโดรนรักษา1นะ แล้วก็ เราจะคราฟกระเป๋าเนี่ยมันต้องใช้อะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ในส่วนของกระเป๋าเนี่ยเป้เราจะต้องใช้เชือกนะครับทั้งหมด5แล้วก็ ใช้เป็นอันนี้น่าจะเป็นเส้นฟางนะครับ5เหมือนกันแล้วก็หนังจระเข้1โอ้นี่ทำมาจากหนังจระเข้นะเนี่ยสุดยอดเลย โอเค เส้นฟางถ้างั้นเราต้องไปหาเส้นเชือกมาอีก2นะครับ ถ้างั้นเราต้องไปหาจากไหนวะเนี่ย ก็น่าจะไปหาข้างในแหละนะ ไหนได้อะไรบ้างเฮ้ยได้ไฟฉายครับผมเฮ้ยได้ไฟฉายของดีนะเนี่ยบอกเลยของดีถ้างั้นเราต้องทิ้งอะไรอะก้อนหิน ก้อนหินยังไม่ค่อยจำเป็นนะ เราก็เอาไฟฉายมาก่อน อันนี้ฝากไว้ก่อนจริงๆฝากไว้ก่อนก็ได้นะกล่องพวกนี้เราแค่อาจจะต้องเข้ามาประจนภัย ซอมบี้มาอย่างนี้เลยเหรอไหนดูดิมีอะไรบ้างมีขวดน้ำครับเอาไว้เวลาเราทำตัวกองน้ำเนี่ยเราก็สามารถที่จะ ใช้เจ้าขวดน้ำตัวนี้เนี่ยไปเก็บน้ำกลับมาได้ครับ อันนี้เป็นบล็อกอิฐ เดี๋ยวเราจะมาดูไฟฉายกันนะว่าเราจะใช้ได้ไหมครับน่าจะใช้ได้มั้ง นี่ไง เห็นไหมใช้ได้โอเค อ่ะ เวลาก็ถือว่าเปลี่ยนจากการเก็บ ในตัวไปเก็บ ในกล่องแทนนะครับ ในกล่องเครื่องไม้เครื่องมือที่ถนัดมือ เอาไปไหนต่อดีเนี่ยไม่มีอะไรแล้วในถ้ำ คือสิ่งสำคัญนะครับของเกมนี้ก็คือเราจะต้องมีการเตรียมพร้อมอย่างเช่นเราต้องมีกระเป๋าที่พร้อมเพียงเราอาจจะต้องดูก่อนนะว่าเราต้องการคราฟอะไรแต่สิ่งสำคัญคือมองว่าเราจะต้องคราฟ1เลยอาวุธ2ก็คือที่เก็บของนะครับอันนี้เนี่ยมันควรจะพร้อมมากๆเลยเพราะว่าถ้าเราเนี่ยเก็บของได้ไม่ครบเนี่ยบอกเลยครับว่ามันอันตรายเพราะว่าของมันเต็มกระเป๋าอ่ะมันก็เก็บไม่ได้ใช่ไหมล่ะ เอาล่ะแล้วต่อมาเนี่ยเราก็จะไปไหนต่อดีเนี่ยเดี๋ยวขอดูนี้ก่อนอันนี้ใช้ศูนย์นะครับปกติจะเสียพลังงานถ้าเดินเนี่ยจะไม่เสียนะแต่ว่ามันจะใช้เวลาในการเดินสูงมากๆเลยเราสามารถดูได้นะว่าในแต่ละ map เนี่ยสามารถ drop อะไรได้บ้างครับ ซึ่งแต่ละ map เนี่ยมันก็จะมีความยากของมันอยู่นะ อันนี้ก็มีช่วงเวลาด้วยซึ่งเราสามารถเข้าไปได้ครับอันนี้ก็จะเป็น map ภารกิจนะพิเศษอะไรพวกเนี้ย มันจะมีระยะเวลาอยู่แต่ของที่ได้มันก็ดีด้วยนะ แต่บาง map เนี่ยก็ยังไม่เปิดนะ มันจะมีกะโหลกบอกอยู่ครับว่าเฮ้ย ความยากระดับ3กะโหลกเลยนะมีความยากระดับ10กะโหลกไหมไม่น่าจะมีถ้ามีก็คงตายก่อนที่จะเข้าแล้วแหละนะยากเกิน <laughs> โอเคครับในคลิปนี้เนี่ยก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบเกมเอาชีวิตรอดครับของครับบ้านนะสร้างสิ่งของต่างๆนะครับผมก็ไม่ควรพลาดเลยสำหรับเกมนี้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะสวัสดีครับ